ของใคร268ของใครเนี่ย ของแม่ชีใช่ไหม แม่ชีอ่ะ แม่ชีเอ้ยไม่ใช่57นี่ของใครอ่ะ ฮะ แม่ชีไม่พูดไม่จ๋าไม่เออเลย นี่69 57ไม่มีชื่อเลย ของ57นี่ของใครนะ รหัสของใคร1957เป็นเถ้าแก่หรือยัง รอบนี้เถ้าแก่น้อยจังเลยนะอาตมาต้องกินแห้วในวันนี้ ไม่มีเถ้าแก่ออกมาเลย กินแห้วหรือว่ากินมันระแวกมันแก้วอะไรนะเพราะว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอาตมามีต่างประเทศมาแล้วเมื่อวานโอนตังค่าเรียนมาแล้วสบายแล้วค่าอาหารพอแล้ววันนี้ อ่ะต่อไป358 358เราคุยไปแล้วเมื่อกี้เกินตอนเช้าว่าตอนไหนเนี่ย358เราเจอปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงคุณเอ็ม คุณเอ็มไหมคุณเอ็ม358เห็นไหม358คุณเอ็มคุณเอ็มมีทั้ง358มีทั้ง28101 268มีแต่ฝึกฝนเลข8888มาหมดเลย358นี่เถ้าแก่ต้องล้มเห็นไหมคุณเอ็มนี่ธุรกิจก็ล้มมาแล้ว ตอนนี้กำลังลุกอยู่กำลังลุกขึ้นกำลังเริ่มเดินใหม่ ความรักพอเงินไม่มีปุ๊บเห็นเลข8เงินไม่มีงานไม่มี แฟนก็จากไปแล้วความรักก็ล้มละลายโอ้โหบางทีพอความรักล้มละลายงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีแฟนก็ไม่มีโอ้บางคนเนี่ยไหมเสียใจสุขภาพแย่ไปอีกอันนี้ดียังมีลมหายใจอยู่สุขภาพยังดีอยู่บางคนนี่ทั้งสุขภาพแย่ไปเลยทรุดไปเลยล่าสุดเนี่ยอาตมาไม่อยากเอ่ยชื่อนะลูกศิษย์ที่อุบล อาจารย์ขอปรึกษาหน่อยช่วยดูรหัสหน่อยมันเกิดอะไรกับชีวิตเนี่ยอะไรอะไรมาดูเนี่ยเมียจะมาขอเลิกขอยาอะไรนะเงินก็ไม่มีแล้วก็ต้องกลับไปนี่โอ้โหโทรมาระบายแต่มาดูอ๋อปีนี้มันเป็นตัวตกปีที่ว่าอันนี้ละเราต้องสรุปแล้วเราต้องนี่ละไม่เป็นไรเขาหย่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่เป็นไรเราก็ อันนี้ก็ได้ สุดท้ายตอนนี้ไม่รู้เป็นไงเนี่ยแต่มาไม่ได้โทรนะชื่อบอกให้กลับมาเนี่ยให้มาเรียนเนี่ยแกไม่ยอมมาเรียนนะ ถ้ามาเรียนเนี่ยจะเข้าใจดีนะจะอันนี้ดีบางทีจะเข้าใจจะได้เตรียมใจถูก ต้องล้มสักครั้ง ถ้าไม่ล้มนี่แสดงว่าไม่ใช่358ไม่ใช่อะไรนะฟอร์มเขาต้องแบบว่าต้องล้มลุกคลุกคลานเราล้มไปครั้งหนึ่งไม่เป็นไรครั้งสองไม่เป็นไรครั้งสามล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกล้มลุกยิ่งลุกยิ่งล้มบ่อยๆยังมันยิ่งเข้มแข็งยิ่งแกร่งแกร่งแล้วก็จะทำเงินหนักขึ้นใหญ่ขึ้นมากขึ้น นะ โอเคต่อไป48วันนี้เรามี48 48นี่เมื่อกี้ก็คุยไปหน่อยหนึ่งก็เป็นละครชีวิตที่ เถ้าแก่ทั้งหมดเนี่ยอันนี้เถ้าแก่น้อยเถ้าแก่แบบว่าบริวารนี้ใช้สมองหาเงินอันนี้เป็นพันเปิดโรงเรียนเนี่ยเป็นภารโรงยันผอ.กวาดล้างทรงล้างซ่อมห้องครัวอะไรทำหมดเลยห้องเรียนอะไรทำหมดรั้วซ่อมเลยเพราะว่าฮะ เป็นทุกอย่างใช่ไหมเป็นทุกอย่างรองผอ.นี่ทำทุกอย่างเลยเนี่ยมันเลย358นี่เหนื่อยแต่เจอ48นี่ไม่เป็นไร48นี่เขาใช้บริวารใช้คนมาทำงานให้ ที่จะมาว่าเอ๊ะคุณอ้อมสินเปิดร้านยังไม่เปิดคิดจะเปิดยังไม่เปิดสักทีเลยคิดจะเปิดเดี๋ยวปีหน้าก็เปิดปีหน้าก็เปิดเดี๋ยวจีนมันมาเปิดแข่งหมดเราไม่ได้เปิดเนี่ยเราต้องบริหารเตรียมตัวเลยวางแผนนะ48นี่ อย่างว่าเนี่ยเราต้องมีเถ้าแก่ของเถ้าแก่ไม่ว่าจะมีผู้บริวารสัก100 คน 1,000 คน 5,000 คน 10,000 คนก็ได้เนี่ย48นี่จะเป็นเถ้าแก่ใหญ่เถ้าแก่ที่ว่าสามารถที่จะ ควบคุมล่าสุดที่จะมาว่าหมอฟุกเนี่ยตอนนี้ครับกำลังทำเครือข่ายแฟรนไชส์อยู่ สอนลูกศิษย์ไปปุ๊บก็มีเครือข่ายร้านสาขา1สาขา2สาขา3ลูกศิษย์มาทำได้สำเร็จหลายที่แล้วเนี่ยแต่มาเพิ่งมันจะมาทำไล่ตามลูกศิษย์อยู่เนี่ยนี่ครับ OMD ยิปมัน Therapy ยงทุน Therapy ตาหลง Therapy อะไรที่อินโดนีเซียเขาเปิดสาขาทั่วอินโดนีเซียแล้วแต่อาตมานี่ยังไม่ได้เป็นหลักฐานอะไรเลยปีนี้ก็จะทำมาให้มีหลักฐานนะ โอเคต่อไป28101ในนี้มีเยอะนะ28101เห็นไหมเห็นแป๊บๆตรงไหนเนี่ย นี่28101 29 28 28อยู่ไหนบ้าง เห็นนี่ของคุณกุ้ง28หลวงพ่อก็มีเหมือนกัน28ไม่มีอ่ะ28101นี่ อาตมาก็เคยเจอรหัสนี้เลข1 2801เนี่ยเข้าหุ้นกับใครนะสุดท้ายเป็นไงบ้าง หุ้นแตกนะไม่เข้าเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันแรงนะบางทีชอบร่วมหุ้นกับใครปุ๊บเนี่ยไม่ฟังใครไม่อะไรไม่ฟังอะไรนะไม่ฟังไม่ข้อความคิดเห็นของคนอื่นปุ๊บสุดท้ายก็เอาตัวเองเป็นสักกระเบือก็ส่วนมากก็อยู่กันไม่ได้นะ แต่มาเคยเจอ28101 37101แล้วก็อะไร191เลขหนึ่งทั้งนั้นเลยแต่ละคนเนี่ยจะเป็นบอสเป็นหัวหน้าเป็นอะไรทะเลาะกันทำได้3 เดือนทะเลาะกันสุดท้ายก็ร้านก็ปิดไปนะที่อินโดนีเซียที่สิงคโปร์ตอนนั้นนะ28111ท่านแนะนำนะไม่ต้องไปพึ่งใครทำเองดีกว่าไม่ต้องไปเข้าหุ้นกับใคร ทำเองจะดีกว่านะทำเองเลยตอนหลังนี่ทำเองว่ายังมีหุ้นใช่ไหม กำลังจะทำเองใช่ไหมออกมาทำเองเลยเหมือนกัน ถ้าเราไม่ออกมาทำเองเราก็ยังต้องพึ่งเขาอะไรเขาอยู่เราไม่ต้องกลัวเอ๊ะเขาทำได้เราก็ต้องทำได้พึ่งตัวเอง38112ในนี้มีเถ้าแก่อยู่อันหนึ่งอยู่ข้างหลังเราในเสื้อเขียวๆนะตอนนี้ใส่เสื้อเขียวเหนียวซับนะ เถ้าแก่นี้เป็นเถ้าแก่อะไรนะเถ้าแก่หาเงินเท่าไหร่ไม่พอใช้สักทีเดือนนี้ทั้งเดือนหาเงินไม่ได้สักบาทนะมาสอนอินโดนีเซียได้ไป 3,000 บาทนะ ไม่รู้จะพอค่าเช่าบ้านหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเถ้าแก่ ถ้ารหัสนี้รหัสเดียวกับทักษิณ ใครที่เป็นรู้จักทักษิณนะไปดูได้นะทักษิณเนี่ย38112โอ้โหเงินเยอะอะไรเยอะแต่ไม่พอเห็นไหมที่จริงเสียดายนะถ้าพอปุ๊บเนี่ยตอนนี้ยิ่งกว่าแจ็คมาอีก ยิ่งกว่าแจ็คมา
ต้องพอยังไงอะคะพระอาจารย์
นะ นะ
ต้องพอยังไงก่อน
ต้องพอยังไงอ่ะพอยังไงก็มี10 บาทก็พอละมี200ก็พอละเงี้ยนะมี1,000ก็พอละไม่บางทีเลข3812เนี่ย เขาได้คืบหนึ่งเขาจะเอาศอกพอได้ศอกเขาจะเอาวาได้วาจะเอา3 เมตรได้3 เมตรจะเอา10 เมตรมันจะยาว มี100ก็จะเอาพันมี1,000ก็จะเอาหมื่นมีหมื่นก็เอาแสนมันเลยก็ไม่พอสักทีพอไม่พอปุ๊บเป็นไงบ้าง มันก็เลยว่าไม่รู้จักพอเลยก็ไม่หมดสักทีมาหาเงินหาไม่พอใช้สักที เพราะว่าสโลแกนในหลวงเราร9ว่าอะไรนะพอเพียงเนี่ยถ้าเราพอเพียงเรามีเท่าไหร่กินเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่พอเพียงปุ๊บเนี่ยเราก็จะสบายเนี่ยเลข2เนี่ยเลยว่าต้องพอเพียงต้องยอมรับเนี่ยมันอย่าไปดิ้นรนอะไรมากมายเรามีที่พักที่กินที่อยู่ที่อาศัยพอละเราพอใจละไม่มีหนี้มีสินอะไรก็พอละไม่ต้องไปแสวงหา โอเคต่อไป อันนี้เป็นเลขเถ้าแก่นะถ้ามันมี8ห้อยท้ายเนี่ยนะ โอกาสที่จะเป็นเถ้าแก่เนี่ย 100% เลยนะ เบื้องบนให้เรามาฝึกฝนเนี่ยบริหารจัดการเถ้าแก่ 100% เราฝึกฝนได้เลยเริ่มได้เลยโดยเฉพาะใครที่ยังไม่มีนะยังไม่เริ่มหรือว่าจะมี268นั่นนะ อันนั้นไม่ต้องรอไปอายุเท่า60ไปอะไรไปเราทำเดี๋ยวนี้เลยทำธุรกิจเลยกลับไปนี่ยื่นใบลางานเลยอ้าวไม่ไหวแล้ว มาเจอแล้วอาจารย์บอกว่าฉันเป็นเถ้าแก่แล้วยื่นลางานเลยไปลงทุนเองเลยมีนะลูกศิษย์ที่เรียนเนี่ยขอลาสมมติว่าเปิดไปร้านนวดใช่ไหมจะลา เจ้าของร้านมาเรียนนวดเพิ่มเติมเลยเถ้าแก่ไม่เจ้าของร้านไม่ให้ยอมมาบอกโอ้คนไข้นวดเลยถ้าคุณออกไปออกไปเลยแกก็ตัดสินใจเลยทำใบลายื่นลานะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาพอมาไหนนะมาถามไพ่ก็เหมือนกันมาดูรหัสโอ้มันขึ้นมันจะต้องเป็นเถ้าแก่ละสุดท้ายพอเรียนจบไปปุ๊บออกไปเลยนะไปเปิดร้านเองทำธุรกิจเองเลยเป็นเถ้าแก่เลยตอนนี้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเวลามันถึงแล้วมันต้องออกแล้วมันต้องไปแล้ว มีหลายคนนะที่มาเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยโอ้เพิ่งมารู้ตัวเองเนี่ยอนุญาตตัวเองให้รวยอนุญาตตัวเองหาเงินอนุญาตตัวเองทำงานให้เงินหาตัวเองเมื่อก่อนนี่ มีแต่หาเงินให้เถ้าแก่เถ้าแก่โอ้โหตัวเองไม่รวยตัวเองก็ได้ค่าหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นแค่นั้นแหละไม่รวยพอมาเรียนปุ๊บกลับไปพลิกเลยพลิกผันเลยเปลี่ยนชีวิตเลยนะ โอเคถ้ามีอะไร28101กับ38เป็นอนาคตเนี่ยแล้วอันนี้เป็นเลขอนาคตใช่ไหมที่เราว่านะอันนี้ต้องฝึกฝนอันนี้70 70ต้องฝ่าฟันอะไรนะ เสื้อจนๆนะต้องสู้ถึงจะชนะนะพวกนี้ต้อง เบื้องบนให้มาเลยนะแค่ 70% 30เนี่ยเราต้องสู้ตัวเองกว่าจะได้เป็นเถ้าแก่เราต้องพึ่งตัวเราบ้างเยอะบ้างแต่ไม่ต้องไปพึ่งใครข้างบนนี่เขาให้มาเลยจับโน่นจับนี่จับนั่นไม่รู้อะไรเป็นเงินเป็นทองหมดแต่พวกนี้มันต้องดูรายละเอียดต้องความเชี่ยวชาญความชำนาญต้องฝีมือต้องอะไรเหมือนกับเนี่ยแรงงานนะเขามีฝีมือมัดเหล็ก แป๊บเดียวเสร็จละเห็นไหมมัดเหล็ก ยิ่งงานเหมาเนี่ยเร็วไวนะให้เหมาเร็ว วันเดียวเสร็จแต่ถ้าเป็นงานแรงวันเนี่ยต่อยต่อยต่อยช้าลงช้าลงเนี่ยมันต้องเอาลงมาเป็นชุดเป็นชุดเนี่ยไวนะ โอเคอันนี้พอเข้าใจนะเถ้าแก่เนี่ยใครจะเหลือ 30% ก็ active หน่อยนะอย่างกับของคุณกุ้งใครที่28เนี่ย active หน่อยต่อไปเรามาดูเลขปฏิบัติธรรมนะเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะไปทานข้าวแล้วถ้าใครมีเลข9เนี่ยไหม909 189 279 369เลข9ให้ท้ายอันเนี้ยอดีตชาติหรือว่าใครเกิดเดือน9เห็นไหมคุณเอ็มคุณแมนคุณอะไรนะ คุณอะไรเนี่ยคุณเพชรเห็นไหมเลข9เยอะเนี่ยหรือว่าใครคุณออมสินเนี่ย9มีกี่ตัว1 2 3 4ตัวใครที่4 5 9พูดง่ายมี9ห้อยท้ายเนี่ยอดีตเนี่ยน่าจะเป็นแม่ชีมาก่อนละ4 5 9 3 6 9อะไรเนี่ยเป็นแม่ชีเป็นนักปฏิบัติธรรมมาก่อน อยู่กับวัดกับวาโตกับวัดกับวาพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่ก็เป็นนักบวชพ่อแม่บวชแล้วเราก็เลยก็ต้องไปวัดบ่อยๆหรือว่ามีปู่มีย่ามีตามีลุงมีอาอะไรบวชเราก็เลยต้องไปดูแลวัดบ่อยๆเลข9นี่จะมีโอกาสคือว่า 100% เป็นนักปฏิบัติธรรมถ้าไม่เป็นนักบวชก็นักปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ คนสอนธรรมะเนี่ยไม่ใช่พระนะเยอะตอนนี้คนธรรมดานะคนมีผมมีแต่งชุดขาวเนี่ยเยอะมากนะเพราะว่าไปฝึกฝน นั่งกรรมฐานปฏิบัติธรรมแบบมีของหลวงพ่อวิริยังของโกเอนก้าเห็นไหมเป็นชาวบ้านเท่านั้นเลยไปสอนปฏิบัติธรรมแต่พระไม่ใช่พระมาสอนทำธุรกิจ โลกนี้มันกลับกันไปนะบัวพันเป็นพยาบาลบัวลอยเป็นพยาดาบัวลอยนะมันเปลี่ยนแปลงหมดโลกนะกลับกันพระสังเกตนะวัดดารามาทำธุรกิจพระทำธุรกิจไม่รู้รวมจะมาด้วยหรือเปล่านะ มันก็เลยนะแต่โยมมาสอนธรรมะ เป็นไหมถามหลวงพ่อดิหลวงพ่อไปเข้าคอร์สหลายนะตอนนี้ญาติโยมคนธรรมดาเนี่ยสอนธรรมะดีกว่าพระแต่พระไม่เอาละเดี๋ยวนี้พระจะ ไปทางด้านธุรกิจด้านอะไรนะมีเยอะมากพระมันก็ไปเรียน บางทีก็งงๆเหมือนกันนะโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปละนะ โอเค189เลขเจ้าอาวาส ตัวทำไมหนึ่งเป็นเจ้าเป็นบริหารเก้าในวัดเห็นแวบๆนะเมื่อกี้แวบๆแวบๆไหน189มีอยู่นะ ไปไหนละเห็นแวบๆอยู่ไปไหนละ ไม่มีอ่ะ เอ๊ะอันนี้นี่คุณโน่นข้างหลังนั่น1971ไหมได้17 18 189เนี่ย แสดงว่าสงสัยจะเป็นเจ้าสำนักเจ้าสำนักไหนสักที่เนี่ยมีเลยว่าสำนักบูดิ้งบูดึงสำนักยาจกสำนักอะไรเตรียมไว้หรือยัง
แต่หมายความว่า มันพร้อมทุนทั้งเงินทองทั้ง
ไม่ใช่มันเป็นคนที่ว่าเป็น ประธานมูลนิธิเป็นหัวหน้าชมรมเป็นอะไรเกี่ยวกับมันต้องเป็นคนว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นอะไรเป็น
อยู่ได้ชอบทำ
อยู่ใช่ว่าช่วยเหลือคนอะไรคนอะไรเนี่ยถ้ามีเหลือเยอะทางนี้มีไหม189มีไหม เนี่ยมีอันนี้ก็คุณเพชรเหมือนกันสงสัยนี่ไปสร้างสำนักร่วมกันได้ในสองคนนี่จะเป่ายิงฉุบกันเลยใครจะเป็นเจ้าวาดใครจะเป็นรองนะ นี่สองคนนี่นะใช่ โอเค ต่อไป279พูดไปแล้วใช้กรรม369มีไหมในนี้สามี369ไหม มีที่นี่มีของคุณแจ็คกี้นี่คุณแจ็คกี้นี่ดูนี่เหมือนกับ อะไรนะถ้าอยู่อินโดนีเซียเนี่ยเขารักษาคนไข้ด้วยเป็นหมอด้วยแล้วก็ทำพิธีด้วยสมมติว่าอย่างที่จริงอะไรนะสมมติจะมาจะวางศิลาฤกษ์ทำพิธีอะไรเกี่ยวกับศาสนาอะไรเนี่ยเป็นถ้าเราเนี่ยถ้าทางเหนือเราผู้จารย์หรือว่ากรรมการวัดเนี่ยจะสวดมนต์ทำวัดใครสะดงคงสะดอกเคราะห์อะไรพรมน้ำมนต์จับผีอะไรก็ได้ที่จริงจับผีก็เก่งนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูมีผีไหม นี่แจ็คกี้นี่จับผีเก่งด้วยนะจัวกุยจัวกุย เมื่อก่อนเขาจับผีก่อนนะเขาไม่ได้รักษาโรคเขาจับผีอันนี้มีผีเอาระฆังมาเคาะหัวป๊อกป๊อกป๊อกเอาหม้อมาเคาะหัวแต่มันนี่ไม่เอาหม้อเคาะหัวนี่อาจารย์ปูไตนะนั่นก็ลูกศิษย์นะลูกศิษย์มามีทั้งหมอผีหมอคนหมอรักษาได้หมดเลยนะใครรักษาไม่หายนะเราเห็นไหม อะไรไอด้าไอด้าไอด้ายาย่าอะไรนะ
อีด้า
อีด้ายาย่าอะไรนะนั่นอินโดนีเซียอินโดนีเซียเนี่ยเขาถือผียังมีเยอะอยู่นะยิ่งนี่นะจะทำมากาซ่าทางอะไรนะ โตราย่าเนี่ยคนเขาคนตายแล้วเนี่ยเขาสามารถอะไรนะเรียกมัน เดินได้อ่ะแล้วมันมีจริงด้วยนะนอกโตราจ้ามีโยมมาด้วยซึ่งเจนได้นะมีจริงนะเราไปเที่ยวได้แต่อาตมาก็ไม่กล้าไปนะโอ้โหมันเขาดึงวิญญาณคนสามารถปลุกได้แต่มัน มันคนเราก็ไม่รู้เราไม่เคยเห็นนะแต่ว่าเห็นในทีวีว่ามันปลุกคนตายไม่มีลมไม่มีอะไรก็ให้มันมากระโดดได้เดินได้อะไรเนี่ยเหมือนผีจีนนะใช่
เนี่ยที่บอกมีจริง
แต่อันนี้แหละนะโอเค369นี่ก็จะเป็นเนี่ยคนนักปฏิบัติธรรมเป็นคนรักษาคนเป็นทั้งเป็นหมอจิตวิทยาเป็นผู้รักษาผู้บำบัดทางกายจิตวิญญาณนะเป็นมีปัญญาเช่นนี้459อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ ต้องมีที่ตัวเองแล้วก็เดินสายออกไปช่วยเหลือคนอื่นรักษาคนอื่นเป็นหมอวิ่งก็ได้นะเป็นหมอวิ่งเป็นหมอดูก็ได้ เลข9ทั้งหลายเนี่ยมาเรียนรหัสชีวิตได้เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นหมอจิตวิญญาณหมอวิญญาณยุคใหม่ คุยหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะได้พักเบรกแล้ว10 นาที19101 19101นี่เป็นอะไรนะผู้นำทางจิตวิญญาณ แต่มาจะมาหาทายาทตมากันใครจะรับกระบี่รับจีวรตมารับมรดกตมาต่อไปนี่เจอแล้วคุณโม คุณโมคนไหน อ๋อคุณโมคนนี้นะคุณโมมี19101เห็นไหม19101เนี่ยต่อไปเนี่ยใครที่มีรหัส19101นะถ้าเป็นมีอยู่ระหว่างอันนี้28อันนี้19ด้วยเนี่ย
ครับ191
18 17 18บวก19เนี่ยอันนี้ก็มีไหม191เนี่ยอันนี้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณยุคใหม่ยุคอะไรยุค 2,000 ปีเนี่ย สังเกตไหมยุคนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นพระละถ้าเป็นพระนี่เมื่อก่อนยุค 1999 ตอนเนี้ยยุคนี้จะเป็นฆราวาสบ้างเป็นโยมบ้างเป็นพระก็ได้โยมก็ได้คนมีผมก็ได้โกนหัวก็ได้สังเกตเนี่ยสอนธรรมะได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยคนที่มีรหัสพวกนี้ต่อไปในอนาคตคือว่าต้องเป็นผู้ส่องตะเกียงให้คนอื่นส่องแสงสว่างให้คนอื่นเป็นผู้ชี้ทางให้คนอื่นบางทีหลวงพ่อภาษาเซนว่าอะไรนะซือฟู่หลิงจิ้งเหมือนใช่ไหมซิวสิงใจเกิดเหลืองเขาว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นแค่ผู้ชี้ทางประตูออกชี้แนะแนวทางส่วนการปฏิบัติเนี่ยเราจะไปถึงฝั่งถึงฟากเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราอาตมาก็เหมือนกันอาตมามารอบนี้อาตมามาเรียน4 วันอาตมาก็เป็นอาจารย์พวกเราสอนทำพวกเราส่วนเราจะเอาไปฝึกไปฝนไปอะไรอะไรจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้อยู่ที่อาตมาละเหมือนกับคุณแนนซี่แกไปปั๊บจบปั๊บแกเจอคนเจออะไรในเพจในอะไรปั๊บอ่ะแกจะดูฟรีโอ้โหคนรอคิวคืนนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนนั่งดูทั้งคืนเลย ดูไปดูไป7 วัน 7 คืนโอ้โหไม่รู้มันจำไปละนะแล้วก็นี่แหละบางทีว่าการปฏิบัติเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยแล้วถ้าปีนี้ใครตก19101เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูปีดูเดือนนะเดี๋ยวน่าจะสบายละ เราจะรู้เลยว่าโอ้ปีนี้ทำไมเราถึงต้องมาอยู่ที่นี่บางทีคนถามอาจารย์บางคนถามหนูจะเรียนรหัสชีวิตได้ไม่ได้อาตมาจะมาเช็คดูกันว่าปีนี้มันตก19101ไหมถ้าปีตก19101เนี่ยเป็นปีที่ว่ามีคนอะไรนะอุปถัมภ์มีครูบาอาจารย์เปิดทางให้เราแล้วจากเราเคยเรียนกับอาจารย์นะเฮ้ยอย่าไปเรียนกับใครนะอย่าไปศึกษาใครนะเอาฉันคนเดียวพอละแต่สุดท้ายเนี่ยพอปีนี้ปุ๊บอาจารย์เปิดละโอ้โหไปที่ไหนก็เจอแต่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครูบาอาจารย์คือว่าเป็นวิญญาณครูมาเปิดทางให้เราเดินศึกษาเรียนรู้ละ โอเค39123 29นี่ใช้นี่นะ391 3อันนี้ก็เป็นครูนะพวกนี้ก็เห็นไหมที่มีเลข3 39123พวกนี้ต้องพูดเยอะๆหน่อยเห็นไหมเป็นอะไรต้องพูดต้องสอนต้องอะไรแล้วเลข3เนี่ยต้องใช้ปากนะเป็นคน สอนธรรมะก็ได้สอนอะไรสอนความรู้ให้ความรู้อะไรก็ได้เลข3กับ303เนี่ยก็เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวมีหลายเลขนะเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันนะว่าตอนนี้มันก็จะ 11 โมงแล้วนะพอดีเดี๋ยวหลวงพ่อท่านก็หิวละอาตมาก็หิวแล้วนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆตอนบ่าย วันนี้วันพฤหัสวันอะไรเนี่ย ฮะ วันพฤหัสนะผมว่าวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรเนี่ยวันครูหรือเปล่ามันมีคนขอมาเดี๋ยวมาแบ่งปันสมาธิพอดีไปปฏิบัติธรรมมาเขาว่าต้องมาเก็บเคส เดี๋ยวไม่รู้ยังไม่เห็นโทรมาเลยเนี่ย มีมายังไม่ชีมายัง ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอนบ่ายให้โพสต์คุยให้แอนนี่คุยต่อถ้าไม่งั้นก็ถ้ามาก็เขาอยากจะมา แนะนำสมาธิไม่รู้อาตมาพูดถึงอาตมาว่าอยากจะทำที่ทำสมาธิตอนนี้มีแต่อาจารย์สมาธิออกมาแล้วนะมานี่อะไรจะมา อะไรนะ อย่าไปคิดนะถ้าคิดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งอาจารย์มาแล้วนะมันจะทำที่นี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสอนกรรมฐานตอนนี้หลวงพ่อก็รับปากหนึ่งคนแล้วเมื่อวานแม่ชีมาก็จะมาสอนอีกแล้วนะไปปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อทองนะหลวงพ่อทองหรือว่าหลวงพ่อวัดอะไรวัดอุโมงค์นะวัดอุโมงค์วัดไหนก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาว่าจะมาแนะนำสมาธิให้เราเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ลงวัดเนี่ยเวลา ต้องอะไรมีเคสอะไรนะสอนสมาธิเนี่ยต้องไปเก็บเคสเลยนะไป มีรูปมีภาพมีอะไรโอ้โหไม่ง่ายเหมือนกันเหมือนอาตมาไปสอนที่แพทย์ทางเลือกนะเขาให้ลูกศิษย์เนี่ย เรียนละใบประกาศพิมพ์เรียบร้อยแล้วเอามาให้แค่ถ่ายรูปเสร็จแล้วยื่นคืนถ้าต้องไปเก็บเคสก่อนไม่เก็บเคสเนี่ย ไม่ให้ใบประกาศ ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะอาตมาเดี๋ยว ตอนบ่ายนี่เขาไม่อยากมาหาเก็บเคสขอมานั่งพวกเราหายใจพุทโธพุทโธ แล้วก็อะไรเดินจงกรมสักหน่อยนะเดี๋ยวขอภาพสัก 2-3 ภาพเสร็จแล้วเราก็เรียนรหัสชีวิตต่อนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็เอาให้เขาเป็นกำลังใจนะว่าได้มาเป็นสอนกรรมฐานที่นี่แล้วนะ อุ่นเครื่องกันสตาร์ทกันเพราะศาลาอาตมายังไม่เสร็จนะ โอเคนะวันนี้ก็ 11:30 นนะอีก5 นาทีเราก็พักนะเดี๋ยวบ่ายโมงก็ฟังเสียงเขย่าระฆังนะถ้าไม่ชีไม่มาก็เนี่ยคุณแอนนี่เนซี่จะคุยต่อหรือว่าโปตุ้ยหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะให้พวก ศิษย์รุ่นพี่เราเนี่ยได้มาแบ่งปันประสบการณ์ที่ไปเจอคนเจอพระเจอเจ้าเจอทรงบางคนโปตุ้ยเนี่ยไปสอนมาปุ๊บเอาไปมานั่งสอนอยู่ดีๆอ๋อมีคนที่สามมาแทรกด้วยคุยกันภาษาเทพเลยงงแงงงแงไม่รู้โปตุ้ยพูดไปยังสอนไปยังพูดไปยัง บางคนมาเรียนเนี่ยไม่ได้มาเรียนคนเรียนนะมีเทพมีองค์มาเรียนด้วยโอ้โหเลยมึนตึ๊บเลย ที่จริงเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยไปรับองค์มาหนึ่งองค์แล้วนะไปรับมาแล้วใครสนใจนะเมื่อกี้แต่มาว่ามันนั่งฟังรู้เรื่องหรือเปล่าน่าจะไม่รู้มั้งแต่มาก็กลัวสนใจสงสัยสงสารเลยบอกให้คุณเนไป ช่วยสอนเขาหน่อยเอาไปมาคุณเนไปเนี่ยไม่ได้ไปสอนนะกลายเป็นคุณเนไปดูเขาดูให้ เนี่ยนะที่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือเมฆยังมีฟ้าอีกทีหรือว่าเหนืออะไรนะมันไม่มีนะใครสนใจเนี่ยศาสตร์เนี่ยเราเรียนไม่จบนะแค่ตัวเลขที่ตมาเนี่ยไม่จบเราออกไปปุ๊บเราจะเจอยิ่งเราชอบตัวเลขเราจะเจออาจารย์อาจารย์กับตัวเลขมาหาเราตลอดเลยเราเจออาจารย์นี่เป็นตัวเลขอาจารย์เนี่ยเราก็จะได้ของใหม่ๆตอนที่อาตมา เรียนรหัสชีวิตเนี่ย
ตัวเลขเรา
ประมาณ 3เดือนแรก6เดือนแรกเนี่ยโอ้โหนอนก็เห็นแต่ตัวเลขนั่งก็เห็นตัวเลขไปไหนเนี่ยตัวเลขมันกระพริบกระพริบกระพริบมาเห็นแต่ตัวเลขนะตอนหลังนี่เริ่มไม่ไปหลงไปงมงายมันมากแล้วนะเพราะว่าถ้าเรายิ่งหลงยิ่งอันนี้ไปจมไปโอ้โหมันจะอะไรเป็นตัวเลขหมดอ่ะคุยมาเนี่ยเป็นภาษาตัวเลขได้เลยอะไรเนี่ยนะ
แล้วก็
โอเคนะหายใจลึกๆนะ โอ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ เยี่ยนเซียวสันจ้างจูพันเหนาเยี่ยนเต๋อจื้อห้อยจึงเหยาผู้เยี่ยนจุ้ยจ้างซื่อเสียวสู
诸烦恼也得智慧真明了，不愿这是小如这是
ซื่อซื่อสังสิง 菩萨道啊阿弥陀佛谢谢大家啊ขอบคุณพวกเราทุกคนทุกคนตบมือหนึ่งครั้ง
常行菩萨道。佛。
สองครั้ง หกครั้ง เย้ โอเค